เริ่มต้นภารกิจเมื่อไหร่มีเรื่องตื่นเต้นเสมอเมื่อมีโอกาสได้เจอช้างป่า ด่วนครับเกิดพายุช้างดันในเขตป่ารอยต่อ เมื่อมีพายุชนิดหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ยินชื่อกันบ่อยๆ นั่นคือพายุช้างดัน ที่ทำให้พื้นที่เนี่ยเกิดความเสียหายเพียงแค่ต้นปาล์มต้นเดียวเท่านั้น จากการตรวจสอบพื้นที่พบว่าต้นปาล์มเคราะห์ร้ายต้นนี้ถูกกินซะจนแทบไม่เหลือโครง และยังมีเศษซากของผลปาล์มที่ถูกกินจนหมด แถมยังเหลือร่องรอยเท้าใหญ่ๆของพายุช้างดัน ที่น่าจะเดินผ่านมาพร้อมกับท้องที่ว่างเปล่า และออกไปพร้อมกับความอิ่มแปร่ ช้างดันคงรู้สึกฟินสุดๆกับอาหารมื้อนี้ครับ ได้เห็นแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วครับ ยังครับยังไม่หมดครับ นี่คือโขลงช้างที่ออกมาหากินในทุ่งหญ้าครับ ออกมาเกือบค่ำแล้วล่ะ ภาพมันได้เท่าที่เห็นจริงๆครับ แต่ว่าเรื่องราวมันสวยงามมากนะครับ กับวิถีชีวิตของเขา และช้างก็คงตื่นเต้นเหมือนกันครับ ที่มีโอกาสได้เจอเจ้าหน้าที่ แล้วเขาก็ยืนงงในดงมนุษย์ กว่าจะรู้สึกตัวก็เกือบจะสายซะแล้ว
มานี่เว้ย เฮ้ย มันเดินดิ่งๆมานี่วะ เฮ้ย
เออ มั่ว
ไปขวา ขวาโบกไปใต้อะ ขวามันไง
อ้าว ใครไปสตาร์ฟมันวะน่ะ
รับเลย
ก้อนหินเลยเอายืนนิ่งอยู่นี่เลย
ใครไปสตาร์ฟช้างอ่ะ
ใช่ไม่ค่อยรับโทรศัพท์เลย
ไปขวา
เฮ้ยอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันไปนู่นอีกมันเอ๋ย นะทีว่ะ มันย่างอยู่ไหนกันนะเอ๋ยอีกรอบนึงช้างมัน ลงมาไป แล้วก็เดินพากันไปด้วยวะ ปล่อย
ขอบคุณทุกๆการดูแลจากเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนนะครับ ขอบคุณครับ